ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาหนองกี่ เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ สังกัดกระทรวงการคลัง ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ เป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืน ตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ 5 ตำบลทุ่งกระเต็น อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ ให้บริการในเขตพื้นที่อำเภอหนองกี่ ครอบคลุมทั้ง 10 ตำบล บริหารงานโดย นายจารุวัฒน์ประเสริฐศรี ผู้จัดการสาขาหนองกี่ มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานรวมทั้งสิ้น 17 คน ให้บริการตามภารกิจของธนาคาร โดยแบ่งเป็น 3 ด้านหลักคือ งานบริการด้านการเงิน งานบริการด้านสินเชื่อ และงานด้านกลยุทธ์ ให้บริการด้านการเงินและธุรกรรมทั่วไป ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.และให้บริการด้านสินเชื่อ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.อย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดพักเที่ยง ธ.ก.ส.สาขาหนองกี่ ตั้งอยู่ใกล้สถานที่ราชการ เช่น โรงพยาบาลหนองกี่ เทศบาลตำบลหนองกี่ ด้านการคมนาคม ลูกค้าสามารถเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว รถตู้โดยสาร หรือใช้บริการรถรับจ้าง ไปยังธ.ก.ส.สาขาหนองกี่ รวมถึงสามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้งผ่าน Google Map เพื่อนำทางเข้าใช้บริการได้อย่างสะดวกรวดเร็ว มีป้ายบอกทิศทางการเข้าถึงจุดบริการที่ชัดเจน มีการออกแบบผังงาน จุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งสำหรับพนักงานและลูกค้า โดยคำนึงถึงการให้บริการผู้มาใช้บริการได้อย่างต่อเนื่อง มีช่องทางการติดต่อ โดยจัดให้มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรศัพท์ แสดงให้เห็นณจุดบริการ มีการออกแบบขนาดพื้นที่ใช้งาน และจัดวางเอกสารเพื่อความสะดวกต่อการเอื้อมจับ ทำให้พนักงานสามารถให้บริการลูกค้าอย่างรวดเร็ว สำหรับพื้นที่ให้บริการในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการออกแบบและจัดให้สามารถมองเห็นได้อย่างเด่นชัดตามหลักสากล มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอต่อการให้บริการ มีการตรวจวัดและวิเคราะห์สภาวะการทำงานเกี่ยวกับแสงสว่างให้มีความเหมาะสมเป็นประจำทุกปี มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวก ที่สอดคล้องกับผลการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ มีห้องน้ำที่สะอาด แยกชายหญิง และถูกสุขลักษณะไว้บริการลูกค้า มีการจัดระบบคิวอัตโนมัติ เพื่อให้บริการลูกค้าอย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกลูกค้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการและลดระยะเวลารอคอย มีการประเมินความพึงพอใจในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ ธ.ก.ส.สาขาหนองกี่กำหนดพื้นที่ทั้งภายในและภายนอกอาคารเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ มีการจัดภูมิทัศน์ที่เป็นพื้นที่สีเขียว เพื่อเอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน และผู้มาใช้บริการ มีที่จอดรถสำหรับคนพิการ ทางลาด ประตู ป้ายจุดบริการ อุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวก และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ มีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกที่สามารถใช้งานได้จริง มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ จัดให้มีถังขยะแยกประเภท มีป้ายรณรงค์ให้คัดแยกขยะก่อนทิ้ง มีการสร้างสรรค์กิจกรรม ทั้งภายในหน่วยงาน หน่วยงานภายนอก เจ้าหน้าที่ และผู้รับบริการ เพื่อจัดการขยะอย่างยั่งยืน มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทน มีการจัดทำแบบสอบถามความต้องการ ความคาดหวังของผู้รับบริการ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ค้าในเขตพื้นที่ และนำข้อมูลที่ได้ไปวิเคราะห์ผลสำรวจ เพื่อนำไปออกแบบ ปรับปรุง ประเมินหาแนวทางแก้ไขปัญหา และนำข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะ มาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาการบริการให้ตรงตามความคาดหวังของลูกค้า ส่งเสริมการให้บริการแบบ One Stop Service เพื่อให้เกิดความสะดวกและรวดเร็ว อีกทั้งยังมีการให้บริการนอกพื้นที่เพื่อความสะดวกในการเข้ารับบริการ ธนาคารมีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน ทั้งในรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์ ในกรณีเกิดข้อร้องเรียนในการให้บริการ ข้อร้องเรียนนั้นจะต้องได้รับการแก้ไขจนเป็นที่ยุติ โดยธนาคารมีระบบรับฟังเสียงลูกค้าหรือ VOC เพื่อให้สาขาใช้ในการติดตามเรื่อง ประสานงาน ดำเนินการแก้ไขปัญหาตามข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ และร่วมกันหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีก ธ.ก.ส.สาขาหนองกี่ มีการบริหารจัดการความรู้ ผ่านการจัดกิจกรรม ชุมชนนักปฏิบัติ โดยเป็นการสนับสนุนให้พนักงานมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ในการปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานเป็นประจำทุกปี ในการให้บริการ ธนาคารมีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับทรัพยากรที่มีจำกัด โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เพื่อลดความซ้ำซ้อนและป้องกันความผิดพลาด รวมทั้งการใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างคุ้มค่า มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ กรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ โดยมีการวางแผนจัดเตรียมทรัพยากรที่สำคัญ กรณีเกิดภาวะฉุกเฉิน ผ่านการฝึกซ้อมแผนเสมือนจริง เป็นประจำทุกปี มีการวิเคราะห์อัตรากำลัง เพื่อจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสม ในช่วงเวลาที่มีผู้ใช้บริการจำนวนมาก หรือการให้บริการในช่วงพักกลางวัน จัดเวลาการพักรับประทานอาหารกลางวัน ของพนักงานการเงินประจำเคาน์เตอร์ เพื่อให้บริการธุรกรรมทางการเงิน แก่ผู้รับบริการเป็นไปอย่างต่อเนื่อง มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงาน ที่จำเป็นและทันสมัยแก่พนักงานนำไปเพิ่มศักยภาพในการบริการ ให้เป็นไปอย่างถูกต้อง รวดเร็ว และมีจิตบริการที่ดี ให้บริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ช่วยเหลือและบริการลูกค้าด้วยความเต็มใจ เพื่อสร้างความพึงพอใจและความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ มีระบบจัดเก็บข้อมูล และระบบวิเคราะห์ข้อมูล ที่มีความครอบคลุม ถูกต้องและทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการใช้งาน พร้อมทั้งนำนวัตกรรมและเทคโนโลยี มาพัฒนาและแสวงหาวิธีการหรือแนวทางใหม่ๆ เพื่อทำให้เกิดผลในการปรับปรุง และออกแบบการให้บริการสาธารณะ ที่สามารถตอบสนองปัญหาความต้องการของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เรามุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการบริการ และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ธ.ก.ส.สาขาหนองกี่ พร้อมแล้วที่จะก้าวสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก เพื่อบริการประชาชนให้มีความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย และพร้อมพัฒนาคุณภาพการให้บริการให้ดียิ่งขึ้นสืบไป